สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับสวัสดี FC นะครับผม คลิปนี้มีสีส้มลาวามาอีกแล้วครับเป็น5018นะครับ ตัวนี้ฟรีดาวน์เลยนะครับผมฟรีดาวน์ได้เลยนะครับดาวน์0 บาทได้เลยนะครับรับรถจ่าย0 บาทครับผมไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มครับอุปกรณ์มีใบดันนามีพานหลังให้ตัวหนึงนะครับ ยางหน้าเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่นะครับยางหน้าเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับผม นะตัวนี้ราคา520,000ครับ525,000 บาทครับ525,000 บาท ดาวเริ่มต้น0 บาทครับบ่ต้องจ่ายหยังเอารถไปผ่อนเลยนะครับ งวดจ่าย2,000ครับงวดปี112,000 บาทครับงวดปี112,000 บาทนะครับหรือผู้ใดอยากได้งวดหน่อยลงกับ ดาวเพิ่มดาวได้นะครับหรือว่าอยากมีงวดย่อยก็จังปรึกษาได้นะครับเด้อ นะครับปรึกษาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะบอกวิธีนะครับผม ตัวนี้ก็ ยางหลังสวยๆครับผมเบาะเดี๋ยวห่อใหม่นะครับเบาะเดี๋ยวเฮ็ดใหม่ เพิ่นถอดแบตไปแล้วนะว่าสีสตาร์ทให้เบิ่งไปสตาร์ทซ้ำนะครับตัวนี้นะครับผมตามนี้ก็คือว่ารถลงน้ำนะครับรถลงน้ำนะนี่เห็นบ่ล้อดำๆล้อเป็นคราบดำๆเนี่ยรถลงน้ำนะครับ นะแต่ว่าโดยปกติแล้วเนาะโดยปกติแล้วนี่ปกติล้อมันต้องเป็นสีเทาดำนะครับล้อต้องเป็นสีเทาดำนะครับตัวนี้ล้อมาเป็นสีส้มผมก็บ่รู้กันนะเขาอาจจะ พ่นไม้นะพ่นเป็นสีส้มจังซี่นะไปหวดแล้วก็อาจจะพ่นเป็นสีส้มนะครับผม เนี่ย คันหน้าครับซ่อมมาแล้วครับคันหน้าซ่อมมาแล้วนะครับเดี๋ยวมาเบิ่งอีกทีนึงนะครับสร้างอาจจะเลื่อออกซ่อมคันหน้าใหม่อีกนะครับ เฟืองท้ายครับเฟืองท้ายบ่ทันซ่อมครับเฟืองท้ายเดิมๆบ่ทันซ่อมนะครับ สิได้เปลี่ยนหลายอย่างอยู่ครับพวกแขนนี่ พวกโซ่นะครับเปลี่ยนหลายอย่างอยู่นะครับพ่นสีนี่พ่นให้ไหมเบิดขั้นครับสีพ่นให้ไหมเบิดขั้นนะครับผม นะสีพ่นให้ไหมเบิดเลยนะครับยางหลังยังดีๆอยู่สวยๆอยู่นะครับ สภาพก็คือว่าตำนี้อย่างเดียวก็คือเป็นคราบน้ำเนี่ยนะครับเป็นคราบน้ำนะครับนี่ ข้างหน้าซ่อมมาแล้วเรียบร้อยครับข้างหน้าซ่อมมาแล้วแต่ว่าเดี๋ยวอาจจะได้ซ่อมอีกนะครับพวกลูกหมากนี่น่าจะได้เปลี่ยนนะครับลูกหมากน่าจะได้เปลี่ยนนะแล้วก็พวกซีลพวกหยังก็ต้องเช็คใหม่อีกนะครับผม นะข้างหน้าหลวมบอนะครับก็อาจจะต้องซ่อมใหม่นะครับต้องให้ช่างมาเช็คก่อนนะครับเพิ่นต้องไปขี่ลองเบิ่งก่อนนะครับมีตัวไหนมีปัญหาเนาะ ระบบเครื่องเกียร์เช็คให้หมดครับความใช้งานระบบต่างๆระบบ control นะครับระบบไฮดรอลิกก็เช็คให้ใหม่เบิดนะครับผมสีพ่นให้ใหม่เบิดคันครับคันนี้525,000ครับ เริ่มต้นฟรีดาวน์ได้เลยนะครับผู้ใดสนใจสอบถามได้นะครับตามหลักก็ล้อมันต้องเป็นสีเทานะครับผมคิดว่าเขาไปพ่นใหม่นะเป็นสีส้ม เพราะว่าเดิมๆมันจะเป็นสีเทาดำนะครับผมเห็ดล้อมันจะเป็นสีเทาดำ ซุ้มนี้เป็นสีส้มปกตินะครับแล้วก็สีส้มลาวาข้างเทิงนะครับผม สั่งได้นะครับผู้ใดอยากได้สีแบบใดนะครับสั่งได้นะครับรออยากสีเทาสีหยังสั่งได้เลยนะครับ สนใจก็สอบถามได้เลยนะครับ 0610244343 ครับ 0610244343 นะครับสามารถจับจองได้นะครับส่งเอกสารจองได้นะครับผม add ไลน์ได้เลยนะครับตามเบอร์โทรศัพท์ครับผมค่ะบ่ คันบ่มีไลน์กับ Facebook ก็ได้ครับ061เอ้ย Facebook ซีเซลแมนนะครับเซลแมนค้นหาทักเข้ามาได้เลยนะครับผมสีส้มลาวาครับ5018 SP นะครับ สีส้มลาวานี่งามทุกคันนะครับ คัดออกนะ สีมันนี่บ่ซีดอยู่แล้วครับ บ่มีซีดนะครับ คัดออกเงาๆเลยนะครับ คัดออกเงาๆ เฮ็ดเป็นสีช่วงล่างงามนะครับ งามทุกคันนะครับ เอาออกไปนะ ผมขายไปแล้วสามคันนะครับ นี่ เขามีเข้ามาอีกสองเนาะ ที่เป็นคันที่สี่ที่ห้าบ่นะครับ นี่เข้ามาเมื่อวานเป็น 4018 400 ชั่วโมงแล้วก็คันนี้นะครับ ตัวนี้รถปี 2566 ครับ ตัวนี้อยู่ 900 ชั่วโมงนะครับ 900 ชั่วโมง รถปี 2566 900 ชั่วโมงนะครับ 900 กว่าชั่วโมงนะครับผม ผู้ใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ครับเด้อ ติดต่อเข้ามาได้เลย โทรเข้ามาได้เลยครับ 0610244343 นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ